สวัสดีครับผม Fizaki นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมกูเป็นสตีฟวะเนี่ย ไอ้เชี่ย
อัมโมไม่อัมเมเก่งสอน โอ้
โอเค skin กลับมาแล้ว skin กลับมาแล้ว <laughs> กลายเป็นตีฟเฉยเลยแล้ววะ
แม่งไม่น่ากลับมาสกิน
โอเคพูดใหม่พูดใหม่เปิดคลิปใหม่แป๊บนึง เป็นตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็ได้ สวัสดีครับผม Fizaki นะเราอยู่ในเกม Minecraft Hardcore Survivor กลับมา EP 1 เพราะว่า EP เก่าเราผมเผลอลบทิ้งไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับเราเริ่มต้นใหม่ครับ แถมวันนี้มีคุณกันทศกัณฐ์อยู่ใน Discord ด้วยนะครับ มานั่งคุยกัน แต่ผมเล่นคนเดียว
จากผมรู้จัก คุณคือใครผมไม่เคยอยู่ใน Discord
คุณเป็นใคร
ผมเป็นนักศึกษา
นักล่าปริญญา
นักล่าฟอยกัญชา
เย้ย
ใฝ่ฝันขึ้นมาเป็นคนเลี้ยงไก่
การมีโปรแกรมอัดหน้าจอแบบที่ดีกว่านี้ไหม ที่แบบอัดหน้าจอแล้วแบบไม่10
OBS
นาทีมันก็ตัดออกตัดออกอย่างเดียวเลย
OBS
เหรอ กูใช้บัณฑิต
OBS เท่านั้นครับที่รัก
ค่ะ อีส
โคตรเออ เธอสไตล์ของเธอคืออะไรหรอ
อัดอยู่แล้ว
คุย โอ้โหคุยคุยเลย
มันอย่างเงี้ยแหละ แก๊สในกระเพาะเยอะ เดี๋ยวนะกูไปคราฟ bottle มาทำไมวะ
บับเบิ้ลอเมซิคาแกลลิงเกอร์
คนละอันกัน
บัตเตอร์ครับเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จะทำอะไรมาก
ชิงโกงลงเกย์หลุดแป๊บเดียวเลยไอ้เหี้ย
ก็กดคลิปไปแล้วอ่ะ
ไม่ฟัง มึงอัดคลิปไปแล้วแล้วมึงก็กดตัดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวมึงเข้าไปตัดต่อ
ไม่เอา ขี้เกียจ
ศิลปะไม่ใช่ความคิดศิลปะ
Yeah, to cut me up โคแร่เหล็กเพียบเลยเว้ย
คือ ศิลปะนะ ศิลปะนะไม่มีวันจำกัด ที่จำกัดนั่นคือความคิดของเจ้ายังไงล่ะ
กำจัด ดูหนังเรื่องอะไรมาเนี่ย
ไก่ย่างอะไรกูคิดขึ้นเองทำไมต้องเป็นว่าไอ้เหี้ยอะไรกูต้องแบบดูหนัง
ก็มึงเปลี่ยนเสียงภาคอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะผมเป็นเกย์หรือไงเดี๋ยวคุณไม่ชอบผมเลย
นั่นแหละประเด็น ฉันชอบเหล็ก ฉันกินเหล็กเป็นอาหารได้เลย
ไม่ชอบเหล็ก มันแข็ง
นั่นมันซ้าย
อะไร
I don't like sand
เชเลบีเบบี้
อืม แร่อะไรอะมองไม่ชัด ก็เหล็กนี่หว่ามองเป็นทองได้ไงวะ เนาะกันนะ
เทเลบี้เออเรียบร้อย
<laughs> ไอ้เหี้ยโดน creeper ระเบิด
เรียบร้อยนี่ขนาดกูไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ดูไลฟ์อยู่นะ กูยังรู้เลย
<laughs> กูตลก เป็นผีกูกลายเป็นผีไปแล้ว <laughs> คลิปที่แล้วโคตร
เขา
ไปปิดคลิปแล้วกัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้าที่ผมจะอัดคลิป มาดูกันว่าจะเล่นอะไรนะครับ ขอสำหรับวันนี้ก็จบ hardcore เพียง episode แรกแล้วก็ episode สุดท้ายนี้ก็คือจบแล้วไม่มีแล้ว ลาโลกนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ เจอกันครับ บ๊ายบาย
ไอ้บวย